สวัสดีค่ะ มา เมนู เปรี้ยวปากแต่เช้านะคะพี่ เมนูเปรี้ยวปาก ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เรียกร้องมา แล้วก็มันขึ้นอยู่กับสับปะรดนะ
อืม
ถ้าสับปะรด
แจ่วของเรา
มันอร่อยก็อร่อย
ส่วนป้าบ้านก็จะจัดเมนู ผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน
เมนูไทยๆ
ไทยๆ
เมนูนี้ต้องผัดปุ๊บกินปั๊บ
เนี่ย พาที่หัวเขาเช็ดโต๊ะแล้วเขาไปไว้ที่เนาะ อืมส่งพี่น้องก่อนนะ
ฮะ
ฟ้าผ้าเช็ดโต๊ะอ่ะส่งพี่น้องเขาเช็ดโต๊ะแล้วเขาไปไว้ที่เรื่องเนาะ อืม
เราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอะไรนะ เรามีอะไรเราก็ใส่ใส่ลงไป หอมเราก็มีแล้ว เราก็จะเอา นี่ มะเขือเทศเราล้างเลยนะ เราเป็นคนล้างเอง มะเขือเทศ เราจะใส่พริกหยวกลงไปหน่อยนึงนะ ให้เป็นสีสัน สวยๆนะ ใส่ พริกหยวกไปหนึ่งอัน อ่ะเราจะใส่พริกหยวกด้วยเมื่อวานนี้เราผัด อ่า อันนั้นโคตรอร่อยเลยนะคะพริกหยวก ใส่พริกหยวก พริกหยวกก็เก็บจากต้นเมื่อวานนะ นี่พริกหยวก พริกหยวกนะไม่ใช่พริกหวาน
แล้วมันกินตัวเธออีก ทำหมด นี่จะกินอะไรลูก กินไข่ดาวหรือว่ากิน ฮะ เดี๋ยวหนูจะกินไข่ต้มเหรอ ไข่รถ ไข่ปลาไข่รถบ่
สองเม็ดพอ
โอ้ย
ตามมาด้วย ของคู่ใจ สับปะรด อืม
โอเค
อืม
โอ้มีน้อยประกาศขายอะไรนะ มีน้อยประกาศขายอะไรนะลูก
อืมเนี่ย ผักสับปะรดชนิดว่าไม่ต้องเอาตาออกเอาออกเองเลย
กี่บาทคะ นั่นแหละการเหมือน เออรายการประกาศขาย สามบาทประกาศขายค่ะ
เราใส่เยอะมันก็ไม่อร่อยเดี๋ยวเราจะชิมดู ว่าสับปะรดอร่อยไหม
อันนี้อันนี้กี่บาทนะคะ บาท ของใครคะประกาศขายของใครคะนี่นะ โอ้ตัวเจอค่ะ
ชิมก่อนว่าแซ่บไหม
ถึงขั้นประกาศขาย ถึงขั้นประกาศขาย ขายตรงไหนคะ ขายทางนี้ ทำไมคะขายทำไมคะ
เปรี้ยวจริงๆ
ให้ให้ลุงมืดชอบให้ บอกลุงมืดเราบอกให้ลุงมืดชอบให้ ประกาศขายจะมีคนขายคนนี้เนี่ย
เราจะพกโคนมันนะตรงนี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
ให้ใครจะโอ้ อะไร ปูปัง ลุงมืดทำไม่ชอบให้เลย โอ้ ทำก็แหลมแล้ว โอ้ย ก็ยิงแหลมอยู่ เฮ้ยหนอเฮ้ยหนอ จับเน่เลยมันไปชนพระพี่นะ งั้นก็ดีแล้วว่ะเอ๊ะปิดแล้วเหรอวะเออ แม่น
อ้าย
อืมแล้วพวกวัดสิคะ
แม่ค้าหายไปไหนจ้า
เชิญจ้ะ
กระเทียม
ถูกไหม ไม่ มา
อ้าวผักกูด
<laughs>
นี่นะคะ จะผัดแล้ว ว้าว กระทะหน้าดำดำหน้าดำ ไปให้แล้วให้น้องพลอยตลก ถ่ายคลิปไปตลกไปนะน้องพลอย เดี๋ยวนะ มาเลยนะคะพี่ ขั้นแรก เปิดแก๊สก่อน นี่ ไปด้วยด้วยน้ำมัน
ถ่ายน้องก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
เออมันไม่
ไม่รอที่แหละ
จอที่กระทะเลยนะจอกระทะเลยนะเออจอกระทะเลย
รอที่กระทะเลย
เออเออ จอกระทะ เดี๋ยวเราหาตะหลิวก่อน
เราจะกิน กับข้าวสองภาค
ภาคอีสาน
วันนี้อีสาน
กับ
จน
อีสานปะทะ
จนถึงอะไรนะ บางขุนเทียนบ่
อืม
บ้านป้าท้ายบ้านอยู่บางขุนเทียน
อ้าว
ไฟดับ
อันนี้ไม่ได้พัดบอก
ต่อไปก่อนก็ได้ โอ้ สิบนาที
เออน่ะละ
นี่
ถ้าคนพัดพัดเอามาก็สิบนาที
แม่พี่เขาปิดหัวด้วยไงแต่เราจะยังไม่จะไม่ปิดไง ใส่หน่อย
โอ้ยเอามาแล้วผ้าลูกมาให้ละขยะไปเลยนะ นี่ถ้าไปเก็บไว้ลูกผ้าหลังตกนอกไปนะเก็บกัน
เราสับหมูไว้หลายวันแล้วความจริงเราจะใส่อ่านั่นนั่นเนี่ย เราใส่หมูสับ
เดี๋ยวใส่เลยใส่นี่
หลายวันแล้วย่า ธรรมดาผัดเปรี้ยวหวานเราจะไม่มีหมูนะ <laughs> เราจะกินผักอย่างเดียวนะ แต่ตอนนี้ก็เราผัดหมูด้วย
ดูมีแรงมีแรง จะกินอันนั้นบ่
ได้กินไหม
อืมจัดไปจัดไปลูก
จะไปเอสเอจานจานไปโทรหาป้าสิ
โอ้นี่เอาเล็กที่ไม่ที่เอาผักหวานใส่จานลูก
โทษป้าเขามาแล้วไปกินน้ำอยู่ น้องบอยก็จัดผักหวานเร็ว
มันนั้นนั้นเอาไปละลายเนี่ยมันนี่พอกิน
จานผักหวานก็ตั้งห้าเออ
ไรลูก
น้องพลอยจัดผักหวาน
มีเงือก
ฮะ
เอาหนูไว้ตรงไหนล่ะคะ หนูไว้ตรงไหนล่ะคะดินเบาหนูน่ะหนูเล่นอยู่น่ะ
มันดินเมื่อคืนนี่มันเอามาอยู่
ไม่รู้สิ มีมันดินอยู่เมื่อเช้านี่เด็ดของเราอยู่
บ่
เน็บเอาของเราเน็บอยู่เออค่ะ
หาดูลูก อะไร ตัวที่ตาตาซ่านเอามา
นี่นะคะสิเราจะผัดใส่พร้อมกันเลยนะ
ขายเฮาเอ็ดของหวานเขาไปในบ้าน ตัวที่ตาซานเอาให้เมื่อกี้เนี่ยทำของหวานมันคือ
ลูกใหญ่เหรอ
อืม
แมน
เออลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่จะอร่อย
นะ
โอ้ว้าวน่าอร่อยจังเลย
เราใส่ของที่เรามีนะ วันนี้พริกหยวกมีพริกหยวกด้วย
เราหาได้
หอมหัวแดงเราไม่มีหอมใหญ่ เราจะกินต้นหอมแทนนะเออ
แบ่งเอาเสื้ออันแก้วกับแบ่งเอาเสื้อถ้วยน้อยนั่นแหละ
นี่
แบ่งใส่ถ้วยน้อยถ้วยน้อยแล้วเขาก็ไป กินก็ กินเข้าไปเอ็นงานเลยเอ็นงาน
ผัดเปรี้ยวหวานใช่ไหมย่าเราใส่น้ำตาลลงไป
โอ้
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน หวาน หยุดนะตรงนั้นอย่าใส่เยอะนะ
ทีนี้
โอ
ไม่อร่อยใส่เย้อะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
ใช่ไหม
เห็นไหม แล้วก็ใส่ซอสไปนิดนึง เพื่อความอร่อย
เออ ความอร่อย
นิดนึงพอหัวแล้ว <laughs> นี่แหละแทนน้ำปลานะ
หนูจะกินอะไรคะเช้านี้น่ะ
ปั๊บนี่
โอ้เอาโยนมาโยนมาเลย
ต้นหอม
ตึ๊กเออ
เลย <laughs> ได้เลยกระทะ <laughs>
อันนี้คือ อันนี้เชฟ
ทำให้มันมีลีลาทำให้มันมีขำๆด้วยสิ
เชฟ อ่าให้มันมีลีลา ใช่
เร่ง
ก็เห็นใน ติ๊กต็อก เขาก็แบบเร่งไฟแบบแรงมากนะเวลาเขาผัดเนาะ
ใช่มันสุกเร็ว
ทำ
แต่มีบางคน
มันเป็นเคล็ดลับใช่ไหม
แต่เป็นบางคนนะจะเร่งไฟไปทำไมจะเร่งไฟทำไมย่า
เออ
อืม
ไฟค่อยๆว่าสั่น
อืม จึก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 
ก็เห็นเขาทำกับข้าวแบบไฟแบบแรงมากแบบนี้
เราทำแรง
อืมให้มันสุกไวๆใช่ไหมหรือว่ายังไง
ให้มันสุกเร็ว
หรือไม่การว่าไม่ให้มันแบบ
ๆข้าวกันอะไร
เออ เห็นเขาทำแบบเขาดังไฟมันแบบเชฟที่เขาทำมันแบบไฟแรงมาก
อืม ต้องแรงกับข้าวทุกอย่าง
อืม
ได้แล้วนะคะได้การได้การ
ได้ทุกอย่าง
ก็ผัดเปรี้ยวหวานเราก็จะกินสุกๆดิบๆแบบนี้แหละสุกเกินไปมันก็จะไม่แซ่บ
เอ้ยหวานนี่
อือหือ รู้สึกว่า มันจะเปรี้ยวเยอะนะเพราะว่าสับปะรดมันเปรี้ยวมาก
กินข้าวก่อนมีน้อย
ชิม อืม นี่ค่ะจี ผัดเปรี้ยวหวานสไตล์ผัดเปรี้ยวหวานสไตล์บายป้าท้ายบ้านเป็นไงน้องพลอยกินอะไร
ไปไหม
อ่าเปรี้ยวไหม